สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของยีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ป้าแขกกำลังจะเดินทางไปศรีสะเกษนะคะ ไปเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่กับยีหลามื้อแลงฟังลำก่อน แต่ว่าเบื้องต้นต้องไปเอาข้าวละซองก่อนค่ะ เอาข้าวละซองไปซอยงาน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ศรีสะเกษบ้าน ยีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ถึงบ้านยีหลาแล้วค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเอาของลงค่ะ ค่ะ มีของมาฝากอีหลาค่ะ เอาลอดช่อง ลอดช่อง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวถือเข้าไปในครัว โอ้พวกยายๆนอนนี่บ่คะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ โอ้ FC เพิ่น มาซื้อเสื้อ <laughs> มาซื้อเสื้อ ค่ะ โอ้ เพิ่นมากันหลายล่ะค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวเพิ่น เอาข้าวละซองมานะคะสิ เอาไว้กับไผ <laughs> โอ้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่ สวัสดีค่ะ อีหลาอยู่นี่ สวัสดีค่ะ
เอามาที่หลังมาให้ยายอันนึง
เอา สวัสดีค่ะ เอาข้าวละซองมาซอยละยังอยู่ในรถอีกหลายอยู่ค่ะ มีผู้ใดสิ
หลายเวลาให้
ไปถือซอยบ่คะ
ไป
ค่ะ ลุง อ๋อ มีข้าวละซองยังเหลือของอยู่ในรถอยู่ค่ะ รบกวนไป ถือซอยได้บ่คะ ก็บ่หลายบ่ได้ครัวกันดอกค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ แม่หน่อยสวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อ เพิ่นมาซื้ออยู่ข้างหน้านี่ค่ะ
เอาตรงนั้นออกก่อนสิก็จะได้เห็นชัดเออเลื่อนลงเลื่อนลง
FC เพิ่นมาหลายแล้วเนาะค่ะ ค่ะ โอ้มื้อแลงแฮงสิหลายแม่นบ่คะเมื่อคืนนี่เห็นเพิ่นนั่น ไอ้กางเต็นท์กันไปตะม่วนตะม่วน <laughs> ค่ะกำลังว่าเดี๋ยวสิไปกลับรถมาลงนำเพิ่น เนี่ยล่ะค่ะ อันนี้อุ๊ยอันนี้เอาไปแต่ถุงได้บ่คะย้านมัน ค่ะ อันนี้กะทิค่ะ อันนี้ เหมือนละค่ะ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ค่ะ